สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องโชคดีดอน ยูทูป นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ วันนี้เจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ เก้านาฬิกาสิบห้านาทีเวลาดีๆมาพบกับท่านผู้ชมครับ สำหรับวันพรุ่งนี้ครับวันที่แปด กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับคลิปนี้ มาดูครับว่าใคร ได้รับเงินอะไรบ้างจากภาครัฐในวันพรุ่งนี้แปดกรกฎาคมหกห้า เบิกเงินสดมาใช้ได้เลยครับ ผู้ที่จะได้รับเงินในวันพรุ่งนี้นะครับแปดกรกฎาคมนะครับ ก็คือหนึ่ง คุณแม่ที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์ รับเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเอาไว้นะครับ และเคยได้รับ เงินมาเป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้ว ในวันพรุ่งนี้แปดกรกฎาคมหกห้า เงินเข้าบัญชีหกร้อยบาทครับ เงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับ เบิกเงินสดมาใช้ได้เลยนะครับ อีกกลุ่มครับก็คือผู้พิการนะครับแปดกรกฎาคมรับเบี้ยความพิการนะครับ ผู้ อายุต่ำกว่าสิบแปดปีรับเบี้ยความพิการ หนึ่งพัน นะครับ ผู้อายุสิบแปดปีขึ้นไปรับเบี้ยความพิการแปดร้อยนะครับ โอนเข้าบัญชีธนาคาร ส่วนผู้รับเป็นเงินสด ก็รับ เหมือนเดิมกับเดือนก่อนๆติดต่อ รับที่หน่วยงานเดิมที่เคยรับนะครับ ต่อมาครับกลุ่มที่จะได้รับเงินในวันพรุ่งนี้แปดกรกฎาคมหกห้าก็คือกลุ่มผู้สูงอายุนะครับ รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยรับในอัตราเดิมนะครับ ตามที่เคยรับทุกเดือนนั่นแหละครับ หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย พันตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุนะครับ ส่วนเงินช่วยเหลือพิเศษ รัฐบาลบอกว่าจะจ่ายหกเดือนนั้นเมษาถึง กันยาหกเดือนนั้นนะครับ เขาจะจ่ายวันที่สิบเก้ากรกฎาคมตกเบิกให้สี่เดือนย้อนหลังเลยนะครับในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ แล้วก็จะจ่ายสิบเก้าสิงหาสิบเก้ากันยาอีกครั้งละเดือน เงินพิเศษหกเดือนก็จะครบจ่ายสามครั้งก็คือสิบเก้ากรกฎาคมสิบเก้าสิงหาสิบเก้ากันยานะครับ ส่วนเบี้ยยังชีพรับเท่าเดิมรับตามปกติไปทุกเดือน นะครับ เบี้ยยังชีพปกตินะครับแปดกรกฎาคมพรุ่งนี้ก็รับตามปกติรับเท่าเดิม ในส่วนของผู้สูงอายุนะครับ ทั้งหมดก็คือพรุ่งนี้ใครได้รับเงินอะไรบ้างจากภาครัฐนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ